สิ่งที่มันไม่ลงตัวมันไม่สอดคล้องกันมันขัดแย้งกันเป็นธรรมชาติเป็นขัดแย้งกันพอเหมาะมันขัดแย้งกันพวกเรานี่พอเหมาะได้เพราะว่ามันก็ไม่ถึงกระุนแรงแต่ก็ยังขัดแย้งกันอยู่ยังไม่ค่อยร่วมไม้ร่วมมืออันนี้แหละมันก็เกิดจากอัตตาของแต่ละคนยึดถืออยู่นั่นนะวางเถอะวางอัตตามาร่วมกัน มันยิ่งน้อยนะมันเ่ยไม่หายง่ายๆพวกเรานะมีอยู่ไปกี่หัวแล้วนับหัวได้แค่เนี้ยรวมตัวกันรวมหัวกันดีๆแล้ววางสิ่งที่เราวางคืออัตตาถือตัวเองว่าฉันถูกอัตมาก็พูดไม่รู้จะพูดยังไงหมดแล้วว่าผูกผิดมันไม่มีลงในโลกเนี่ยมันเป็นการยึดเท่านั้นแหละสัญญายานิจานิมันไปกําหนดว่าเอ้นี่ถูกมันก็ถูกอันี้ผิดมันก็ผิด มันไม่มีหรอกสักจจะไม่มีอะไรไม่มีในโลกมันมีสิ่งเดียวเท่านั้นแหละคือองค์รวมคือหนึ่งเดียวกันหมดขัดแย้งกันนั่นแหละคือสัจจะสิ่งที่มีนะ่ะคือหนึ่งเดียวนะสำหรับตัวเองไม่มีนะั่นคือศูนย์ถ้าสำหรับตัวเองในความไม่มีคือศูนย์ถ้าองค์รวมของหมูนั้น อง์รวมถ้ามีก็คือหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งเดียวเอกกับภาเอก,กีภาวะต้องพยายามรวมสามคัคคีเอก,กีภาวะกันให้ได้พวกเราก็มีกันอยู่เท่านี้ง,ง่งง่งกันอยู่ทำไมอ่านจิตเรามันเกิดง,ง่งงๆ่งอะไรวางโดยเฉพาะที่คนถือว่าใหญ่คนถือว่าถูก คนถือว่าตัวกูของกูหยุดเลยโยนทิ้งตัวกูของกูไม่มีใหญ่ไม่มีถูกไม่มีมีแต่หมูเพราะพวกเราคัดสรรมาแล้วว่าแต่ละคนที่มารวมกันอยู่นี่นะคัดสรรมาโดยธรรมชาติโดยธรรมมาแล้ว โดมีปัญญาเรียนรู้ว่าอ๋อมาอยู่กับโลกแบบนี้โลกมันล้างอัตตาตัวตนมันล้างกิเลสเนี่ยดีที่สุดแล้วเราเลือกตัวเองมาเราบังคับตัวเองมาเราสมัครใจมาเมื่อมาแล้วโลกนี้สังคมนี้เขาก็ต้องอยู่รวมกันอย่างนี้อยู่โดยองค์รวมช่วยกันไปเสร็จแล้วก็ให้พยายามช่วยกัน บางคนแม้แต่อัตมายังไม่ฟังเลยฟังก็ไม่เชื่อไม่เอาตามแข็งข้อกับอัตมาอัตมาก็สุดวิสัยเหมือนกันเพราะว่าไม่บังคับครับไม่บังคับไม่ได้แนละ้วขนาดอัตมายังไม่เชื่อแล้วคุณจะอยู่กับหมูน่นี้แล้วคุณจะไปเชื่อใครคุณก็คือคนคนหนึ่งที่จะต้องแบ่งอำนาจเหมือนอย่างยุคพระพุทธเจ้าก็ามีพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ อีกคนหนึ่งที่เขาจะทําความเป็นใหญ่ซ้อนพระเจ้าคือเทวทัพเขาก็จะมาสร้างบริวารในนี้เท่านั้นเองแข่งกับพระพุทธเจ้า mm hmm. ขอไปนะอาตมาไม่ได้ไปเปรียบตัวเองกับท้าพระพุทธเจ้านะแต่เทียบเปรียบเทียบให้ใหใหดูให้สภาพให้เข้าใจไนดะ้นีว่าอย่างอาตมาว่าเอออาตมาว่าอตา,าอตมาเป็นผู้นาผู้ใหญ่แล้วก็ไม่เอาผู้ใหญ่ไม่เอาอาตมาจะเอาตัวเองเนะี่ยตั้งตัวเป็นตัวเป็นตน อาตมาพูดอะไรก็ให้ฟังอาตมาก็ไม่ได้บังคับนะเพราะอาตมาไม่ชอบบังคับให้ให้ยอมเองให้รู้เองให้เข้าใจด้วยปัญญาเองเพราะอาตมาเองนี่อาตมาลำเอียงอาตมาไม่สมบูรณ์ไม่อะไรเก่งกว่าอาตมาจริงๆหรืออาตมาอยากรู้เก่งกว่าอาตมาจริงๆหรือถ้าเก่งกว่าจริงๆออกไปตั้งสิตั้งคณะตัวเองเลยเป็นช้าง ปาตังคะเอาไปสร้างตัวเองแล้วก็จะเกิดกลุ่มเหมือนอย่างอาตมาพาพวกเราออกมาสร้างกลุ่มเนี่ยอาตมาไม่ได้สร้างอย่างพยองอย่างขนองอาตมาลาออกมาจากเทราสมาคมอาตมาเทียบอาตมาเป็นผู้ที่ศึกษาสูตรทำปอดต้องโกของพระพุทธเจ้าว่าสูตรที่ท่านทำนั้นมันโอ้คนกินท้องขึ้นท้องเฟอ้อกันแย่แล้ว อาตมาเสนอในสูงพระพุทธเจ้าอันนี้ท่านไม่ฟังเลยท่านไม่แลไม่ตีทิ้งเลยอาตมาเป็นผู้น้อยอาตมาทํางานไม่ได้อาตมาว่าอาตมารับหน้าที่เอาสูรพระพุทธเจ้ามาเปิดเผยมาทําเมื่อท่านไม่เอาอาตมาก็ขอออกจากคณะบริษัทของท่านเถอะมาตั้งร้านปาตองโกลเล็กๆข้างทางอาตมาพูดอย่างนี้จริงๆต่อหน้าพ,พระพระร้อปดรูปประกาศ นานาสังวรออกมา